Made by DJ Paolo.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูพิษณีสั่งเชื้อจิตอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นป .2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องการกวาดบ้านค่ะ แล้วก็การแยกขยะนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนี่คือไม้กวาดค่ะ เราเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้านะคะ และต่อไปนะคะ ไม้กวาด ทางมะพร้าวนะคะ ส่วนนี้เราเรียกว่าที่โกยขยะค่ะ หน้าที่ของไม้กวาดแต่ละอย่างทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ ว่าหน้าที่ของไม้กวาดแต่ละชนิดนั้นใช้กับพื้นประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้กันค่ะว่าถังขยะที่เห็นสีสันสวยงามอยู่เนี่ยใช้แยกขยะประเภทไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในคลิปเลยค่ะ
I believe I can fly.
การกวาดบ้านเป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษผง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มดและแมลงต่างๆ พื้นบ้านของแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกัน เช่น พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้านแต่ละประเภทก็จะต้องแตกต่างกัน เราจึงต้องเลือกให้เหมาะสมค่ะ เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานได้นาน ไม่ชำรุดเสียหายนั่นเอง เรามาดูลักษณะของพื้นแต่ละประเภทกันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างของพื้นไม้ค่ะทำมาจากไม้นั่นเอง ส่วนนี้คือพื้นกระเบื้องค่ะ และนี่ก็คือพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ส่วนนี้ก็คือพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนั่นเอง และวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านนั่นก็คือไม้กวาดค่ะ ไม้กวาดอันแรกเลย นักเรียนคงจะเคยเห็นจนคุ้นเคยนะคะ นั่นคือไม้กวาดอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้านั่นเอง เรามาดูวิธีการใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากันเลยค่ะ ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบค่ะ วิธีการดูแลและการจัดเก็บรักษา ก็คือเมื่อเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เคาะฝุ่นหรือเศษผงออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวนหรือเก็บไว้ในที่เหมาะสม โดยให้ด้ามไม้กวาดวางตั้งบนพื้นนะคะ ต่อไปเลยค่ะ นี่คืออะไรคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือไม้กวาดทางมะพร้าวนั่นเอง วิธีการใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ส่วนวิธีการดูแลรักษาและจัดเก็บก็คือหลังจากการใช้งานเคาะเศษผงออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่แขวนหรือเก็บไว้ในที่เหมาะสม โดยให้ด้ามของไม้กวาดวางตั้งอยู่บนพื้นค่ะ ต่อไปเลยนะคะ นี่คืออะไรเอ่ย นักเรียนทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือที่ตักผงนั่นเอง ส่วนวิธีการใช้ก็คือ ใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงที่กวาดรวมกัน แล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะค่ะ ส่วนการดูแลรักษาและจัดเก็บ หลังการใช้งาน ล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง จากนั้นนำมาแขวนหรือตั้งไว้ที่มุมห้อง เรามาดูถังขยะกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถังขยะเรามีหลายสีเลยค่ะ วิธีการใช้ถังขยะใช้ยังไงคะ เรามาดูเลย ใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านนั่นเอง เห็นไหมคะ ขยะอันตราย ขยะรีไซเคิล เศษอาหาร การจัดเก็บรักษาเมื่อขยะเต็มถังให้นำขยะไปทิ้งในที่ที่ชุมชนจัดไว้ให้ จากนั้นล้างถังขยะให้สะอาด คว่ำให้แห้งแล้วค่อยนำกลับมาใช้อีกครั้งค่ะ การกวาดพื้นไม้พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้าน ขั้นตอนที่1นะคะ เห็นไหมคะ เราจะต้องเริ่มจากการใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อนนั่นเอง ขั้นตอนที่2 มาดูกันเลยค่ะ กวาดฝุ่นผงไปในทางเดียวกันแล้วรวมให้เป็นกองเดียวกันนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3นะคะ ทำยังไงเอ่ย กวาดกองฝุ่นผงใส่ในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งในถังขยะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้านนะคะ ขั้นตอนที่1เลยเราจะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เพราะว่าไม้กวาดทางมะพร้าวจะเหมาะกับการใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้านนั่นเองค่ะ กวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวไปในทางเดียวกัน โดยกวาดรวม ฝุ่นผงให้เป็นกองเดียวค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เลยนะคะ ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดฝุ่นผงและใบไม้กองรวมกันใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ เพื่อนๆหรือน้องๆที่แพ้ฝุ่นละอองขณะกวาดบ้านควรสวมใส่ผ้าปิดปากหรือหน้ากากนะคะ ปิดปากปิดจมูกไว้ และ ควรกวาดบ้านเบาๆไปในทิศทางเดียวกันเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมีใบงานให้ค่ะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนกวาดพื้นบ้านแล้วก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงใน วงกลมดอกไม้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ลักษณะพื้นห้องเรียน ลักษณะพื้นในการกวาดพื้น และผลการปฏิบัติค่ะ ถ้านักเรียนไม่ได้กวาดที่พื้นห้องเรียน ก็ให้ใช้พื้นของที่บ้านเลยค่ะทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อชั้นนามสกุลนะคะ และเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ